ข้าวหลามหนองมนเป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดชลบุรี คนในชุมชนนิยมทำข้าวหลามขาย ทำให้เกิดควันซึ่งเป็นมลพิษ เนื่องจากการเผาข้าวหลาม ยิ่งมีการผลิตมาก ควันจะเกิดขึ้นมาก ควันจากการเผาข้าวหลามยังส่งผลกระทบ ต่อผู้ผลิตและ ยังส่งผลกระทบต่อชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง
แล้วมีแบบพวกชาวบ้านมา มาร้องเรียนอะไรเรื่องควัน
ก็เมื่อก่อนมีบ้านเนี่ยเขาร้องแต่เขามาทีหลังเขาร้องไม่ขึ้น
ว่าทำมานานแล้ว
ทำมาก่อนเพราะเราทำมาก่อนที่เขาจะมาเติม
แต่ว่าตอนนี้เรื่องควันปัญหาควันอะไรพวกนี้ยังเป็นปัญหาอยู่
มันก็มีบ้างแหละ
จากการสัมภาษณ์คุณป้าที่เป็นคนเผาข้าวหลาม เราพบว่าคุณป้าถูกควันส่งผลกระทบโดยตรงคือ คุณป้ามีสุขภาพที่ไม่แข็งแรง มีปัญหาทางปอดและช่องลำคอค่ะ และถูกชาวบ้านร้องเรียนว่ามีควันไปรบกวนชาวบ้านจำนวนมาก และผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือ ควันที่เกิดจากการเผาข้าวหลามจำนวนมากนี้ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ และทำให้เกิดภาวะโลกร้อนด้วยค่ะ เราจึงเล็งเห็นปัญหานี้เป็นสำคัญ จึงคิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาค่ะ
ดังนั้นเราจึงคิดค้นนวัตกรรมขึ้นเพื่อลดปริมาณควันจากการเผาข้าวหลาม โดยใช้ละอองน้ำและน้ำปูนใสเพื่อลดปริมาณควัน
หลักการทำงานและกระบวนการทำงานของเรานะครับ เราจะใช้ละอองน้ำ ในการกำจัดควัน ซึ่งเราจะแบ่งเป็นสองขั้นตอนนะครับ ดังนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเราจะใช้พัดลมดูดควันเข้ามาผ่านท่อของเรา แล้วผ่านหัวฉีดที่หนึ่งซึ่งฉีดด้วยน้ำประปา ซึ่งจะมีความสามารถในการละลายคาร์บอนมอนอกไซด์แล้วควันที่เหลือก็จะผ่านไปท่อ หัวฉีดที่สอง ซึ่งฉีดด้วยน้ำปูนใส น้ำปูนใสจะทำปฏิกิริยากับคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อที่จะให้มันตกเป็นตะกอนแล้วก็ไหลลงมาสู่ท่อน้ำแล้วเก็บเอาไปใช้ใหม่ได้นะครับ
ค่ะ หลังจากที่ ตะกอนรวมกับน้ำและตกลงมาตรงนี้นะคะ จะไหลตามท่อลงมาท่อนี้ น้ำกับตะกอนจะไหลรวมลงมาตรงนี้และผ่านท่อกรองเพื่อให้ได้น้ำสะอาดออกมา เมื่อน้ำสะอาดไหลลงท่อ เราจะสามารถดูดปั๊มน้ำสะอาดนี้ขึ้นมาใช้ในการกรองรอบที่หนึ่งได้อีกค่ะ
จากนวัตกรรมที่กลุ่มของพวกเราคิดค้นขึ้นมา คาดว่าสามารถทำให้ปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ ที่เกิดขึ้นจากควันของการเผาข้าวหลาม ลดลงได้ครับ ขอบคุณครับ